This is fine.
สวัสดีจ้าแม่พี่น้องจ๋า มาค่ะ มาทานเอ่อ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ส้มตำ ส้มตำใส่ปูอ่าปูหินนะคะนี่ โอ้ย นี่จ้ะ ที่ซัดนะ ส้มตำใส่ปูหิน
Mm.
นี่ก็ น้ำจิ้มแซ่บๆจ้ะ ไม่เน้นเผ็ดมากเพราะว่าสามีกินด้วย จ้ะนี่ก็ หอยชักตีนค่ะ ก็สารพัดหอยอะเนาะ นี่ก็ขี้เกียจแยกต้มด้วย <laughs> ต้มรวมกันไปเลย หอยแครง โคลนเขาออกเยอะอยู่จ้ะแต่ไม่แน่ใจว่าหมดหรือเปล่า เอ่อ ไม้จิ้มฟันอยู่ไหนเนาะเมื่อกี้ โอเค เห็นไหมเนาะ โอ้ยเนาะ <laughs> แบบนี้ก็ได้เนาะ <laughs> ธรรมดาเขาลวกแป๊บเดียวค่ะแต่ว่าโอ้วิมลก็วิ่งหน้าวิ่งหลังแกะง่ายอยู่จ้ะ หอยชักตีน หอยชักตีน ถ้าเกิดเขาไม่มีโคลนนะกินได้หมดเลยเนี่ยแต่ว่าโคลนก็ยังออกไม่หมด หอมค่ะ เดี๋ยว หอมหอยชักตีน ไม่เป็นไรแล้วก็ เอาเอาช่วง เอาแถบนี้ออกจ้ะ นี่ถ้าเกิดว่าเขามี มีโคลนเนาะก็กินส่วนเนื้อนี่จ้ะ เล็บเขายังอยู่จ้ะ เห็นไหมเนาะ โอ้ยคนทำ YouTube ก็กว่าจะทำได้เนาะจ้ะกว่าจะกินได้ก็อย่างนี้แหละ อืม อืม สุดยอด อืม เนื้อหวานมาก ขอเปิดมือนะคะ เพื่อนจ๋า มาด้วยจ้าทุกคน พี่ๆน้องๆ มาทุกคนนะคะ เห็นหน้าบ้างไม่เห็นหน้าบ้าง แบบนั้น อืม แซ่บ โอ้โห
อร่อยแซ่บแซ่บ
อร่อยแซ่บๆ ตำใส่ถั่วฝักยาวนิดนึงจ้ะผสมกัน ปูม้า ปูม้าเนี่ยจะไม่ค่อยเจอนะเพราะว่าเราไม่ได้เดินน้ำลึก พัทยาเนี่ยเยอะปูม้าลูกปูม้าแต่เล็กๆเราก็ไม่อยากจะจับแต่ปูหินเนี่ยเยอะค่ะ มันดีด้วย อืม อืมอร่อย ปูจ้ะ เลือกกินไม่ถูก <laughs> จังงันจังงันไม่เอาบอกโอนจ้ะ นี่จ้ะ ไข่ ไม่ค่อยโฟกัสอยู่จะมือสั่นจ้ะวันนี้ กว่าจะได้กิน <laughs> วิ่งหน้าวิ่งหลัง ไข่ ไข่ฮะซุปเปอร์
อืม
สดๆจากทะเล
So.
เยอะบ้า
Right.
ชอบหยอกนะ อืม น้ำจิ้มก็อร่อย ส้มตำก็แซ่บ ประมาณ เหงื่อเต็มหน้าเลย สงบสงะ พอดีเลยค่ะสุกกำลังพอดีเลยเนี่ยถ้าสุกพอดีเราจะดึงดึงอย่างนี้จะดึงออกจ้ะเนี่ยจะดึงไม่ยาก เนี่ย ถ้าไม่มีโคลนจะกินให้หมดเลยอร่อยอ่ะ แยกกันไปก่อน นี่จ้ะเนื้อ เยอะนะ ไม่รอโฟกัสหิว <laughs> ถ้วยไม่มี เจาะขวดใส่น้ำจิ้มจ้ะ แซ่บเวอร์
Nein, Rudi Niki.
ถ้ากิน
Hm, das ist gut.
เวลาอยู่ไม่กิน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  อือหือ แต่สิไข่ไข่
Aha.
อือหือ หอยมีไข่จ้ะ
Spannend.
อืมแซ่บ
Mhm.
อืม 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 อร่อยมาก หอยชักตีน เออหอยเออ หอยสังลึกหน่อย
Ja.
หอยสังจ้ะ โอ้ยข้าวติดมือ กินกระส้มตำกระแซบจ้ะ กินกับน้ำจิ้มกระแซบโอ้กล่องอยู่ไหนเนี่ยหิวจนมือสั่น อืม อร่อย โอ้ แกะอีกหนึ่งตัวจ้ะเดี๋ยวจะขอปิดกล้องละ
Ja, du bist ein blöder Kuh.
จะได้ทานได้สะดวกหน่อย เนี่ยถ้าก็สดแค่จับอย่างเงี้ยถ้าเราลวกไม่นานเนาะต้มไม่นานพูดว่าต้มดีกว่าไม่ใช่ลวก ก็จะขึ้น แต่ถ้าต้มนานแล้วเขาจะหดดึงออกยากค่ะ นี่จ้ะ โฟกัสเลย โอเค <laughs> โอเค
No?
โอเคค่ะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ อืม โอเคค่ะทุกคน Weemon Bansuon ขอปิดกล้องก่อนนะคะขอบคุณนะคะที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ